สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวสปอตไลท์นะครับ ตัวใหม่เป็นสปอตไลท์แบบ 4 สเต็ปในตัวเดียวนะครับทำงาน 4 ฟังก์ชันในตัวเดียว ตัวนี้จะเป็นเลนส์ลูกแก้ว HD Convex Lens นะครับ ขนาด 3 นิ้ว สายนะครับ สายต่อจะเป็นแบบ 2 เส้นนะครับ ดำแดงบวกลบปกติ การเปลี่ยนโหมดการทำงานนะครับ จะใช้วิธีการปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ ใช้สวิตช์ปกติ สวิตช์เปิดปิด on off ทางเดียวปกตินะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำงาน 4 สเต็ปมีอะไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการทำงานของตัว สปอตไลท์ 4 สเต็ปกันนะครับ สเต็ปแรกนะครับจะเป็นไฟต่ำนะครับ แสงเหลือง ส่องเข้ากำแพง cut off แสงจะประมาณนี้นะครับ สเต็ปที่2นะครับ ปิดและเปิดใหม่ก็จะเป็นไฟสูงนะครับ แสงขาว สเต็ปที่3จะเป็นไฟต่ำและไฟสูงนะครับ ติดพร้อมกันแบบนี้ ส่วนสเต็ปที่4จะเป็นสเต็ปกระพริบนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสเต็ปการทำงานของตัวสปอตไลท์ได้โดยการปิดและเปิดใหม่ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดู แสงตอนส่องลงถนนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูแสงตอนส่องลงพื้นกันนะครับ ว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ สเต็ปแรกจะเป็น ไฟต่ำนะครับ แสงเหลือง สเต็ปที่2ไฟสูง แสงขาวนะครับ สเต็ปที่3ไฟต่ำติดพร้อมไฟสูง จะได้แสงกว้างๆยาวๆแบบนี้นะครับ สเต็ปที่4เป็นสเต็ปกระพริบนะครับ สลับกัน โอเค แสงก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวสปอตไลท์4สเต็ปนะครับ ไฟต่ำแสงเหลือง ไฟสูงแสงขาว สเต็ปที่3ติดพร้อมกันนะครับ ต่ำพร้อมสูงนะครับ สเต็ปที่4เป็นสเต็ปกระพริบ ผม ตัวนี้จะเป็นสเต็ปกระพริบในตัวนะครับ ไม่ต้องใช้กล่อง control นะครับ สามารถต่อกับสวิตช์ใช้ได้เลย ครับผม แสงก็จะประมาณนี้ครับ